Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Close.
คำเตือน <coughs> คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเข้าใจไหม ควรใช้ลูกตาในการรับชมนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับแอบเสียบครับผมก็อยู่ในค่ายแอบเสียบคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ค่ายแอบเสียบวันนี้ไหมไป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 พี่น้องจะค่ายอย่างเราค่ายแอบเสียบ <laughs> ไปครับผมไปกันต่อนะครับขอใส่ไปที่ bet เจ็ดสิบห้าเลยนะครับดูเชิงสวย ไปครับผมเจ็ดสิบห้าต่อเนาะสักทีสองทีนะครับ งั้นเราก็จะอัดขึ้นไปเลยเป็น bet ร้อยห้าสิบเลยนะครับ ทุนเราที่พันห้าเลยเนาะ โอเคใส่กันไปที่ bet เจ็ดสิบห้าก่อนนะครับ ดูเชิงดูเชิงครับผม มื้อนี้เขาโบนัสแล้วเด้อเทื่อนึงอ่ะ <laughs> โอเคใส่ไปเลยครับผม bet ร้อยห้าสิบไปเลยนะครับอืม วัดวัดกันไปเลยนะครับ ก็ คนดูเขาก็บอกว่า bet ล่างๆโดนกินยับครับผม <laughs> ไม่รู้อะครับมันแล้วแต่ช่วงเนาะ มันแล้วแต่จังหวะอารมณ์และทรงผมแรงลมอุณหภูมิความชื้นนะครับประมาณนั้นเลยพี่น้องเอ้ย มาโถขี่ครับผมโถขี่เอาองุ่นก็ได้กันครับผมเต็มเชียงครับผมโถขี่โถขี่โถขี่สามตกลงมาเอ้าสวยงามเต็มเชียงไปครับผม อ่ะสวยงามอ่ะสวยงามปันแต่งเนาะครับเนาะเอ้า free spin ร้อย bet ร้อยห้าสิบพร้อม มาแล้วนะครับผมมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วนี่เองนะครับมามาดูกัน ว่าจะ free spin จริงหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ว่ายังไงสวยงาม มาองุ่นครับผมองุ่นสามตกสวยๆ สวย <laughs> เอาฟันเงาะๆแงะๆอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปกันเรื่อยๆครับผม ดอกสุดท้ายว่ายังไงเงียบกิ๊บ <laughs> อ่ะเงียบกิ๊บเนาะครับเนาะไปครับผม ร้อยห้าสิบยาวๆนะครับอืมสวยงามปันแต่ง <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าโดนดูดไปรัวๆนะครับไปครับผม เอา ไหวจังสี่นะที่ถือเข่งปะทูไม่เข่งกับปะทูก็ทหารสัปตันนะพี่น้องเอ้ยถ้าไหวจังสี่ <laughs> มีติ่มเคียงนะครับบอกเลย <laughs> ก็ บ่ไปหนามาหลังครับพี่น้องเอ้ยก็เล่นไปแล้วก็หายไปแล้วครับ ทุนก่อยหายไปแล้วห้าร้อยนะครับตอนนี้ ดูดผมรัวๆเลยนะครับโบนัสมาบ่อยแต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับดูดิครับมาทีละสวงมาขวางลายเราอะครับ มาเพื่อ เอาได้อยู่นะครับมาโถขี่ครับผมโถขี่สามตกลงมางามๆเอาเต็มเชียงครับผมมาตามด้วยหอยครับผมหอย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 ก็เต็มเชียงอีกครับผม เอาสวยงาม free spin ไหมเอ่ยเอา free spin ครับผมก็เต็มเชียงอีกครับผม ห้า free spin เลยไหมเอ่ย เอาห้า free spin นี่หว่าก็เต็มเชียงครับผม สิบ free spin เลยไหมเอ่ย เกือบได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเค ก็ได้มาที่ห้า free spin นะครับจัดกันไปต่อเลยเนาะ อันเนาะครับเนาะเต็มเชียงอีกครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นั่นแหละครับขอทุนคืนก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยอย่าเว้าดิครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย free spin จริงๆปะนี่เอาดอกนี้ก็เต็มเชียงครับผม สวยงามอาเข่งปะทูอาสวยงามอาเต็มเชียงอีกครับผม มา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 โถขี่สามครับผมเอาโถขี่สามมาแบบนี้ก็เต็มเชียงอีกครับผม อาเต็มเชียงอย่างเดียวนะครับผมอรอเต็มเชียง big win big win ไปนะครับผมนะเจ้าพ่อ big win นะครับ <laughs> สายาข่อยเจ้าพ่อ big win แล้วเชิดหนีนะครับ <laughs> มันต้องได้อย่างนั้นดิครับเอาได้อยู่นะครับ อุ้ยไหลเป็นน้ำเลยนะครับเวลามันจะฟันเนาะเอานี่ก็ได้อีกครับผม เออเอาเอาเข้าไปครับผม สองพันห้ามาแล้วนะครับ โอเคก็จบไปที่สองพันห้าเป๊ะๆนะครับ สวย โอเคไปกันต่อเลยนะครับผมนะกำลังมานะครับดูแล้วกำลังมา <laughs> เชื่อสัญชาตญาณเจ้าของนี่มีมีเจ้งทุกรอบนะครับสัญชาตญาณนะครับ ไม่ปั้งก็พังนะครับ bet ร้อยห้าสิบด้วยนะครับแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวลงนะครับคิดดูแล้วกันนะครับ bet มันสูงนะครับ ยิ่งขึ้นสูงก็ยิ่งหนาวนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งหนาวนะครับ <laughs> เนี่ยโบนัสมันมาบ่อยนะครับมาทีละสองตัวสองตัวเลยนะครับ มันมาทีละสองตัวมันมันมันมาแบบเข่าข่อยกับไข่นะครับ มันมาแบบขวางลายข่อยนี่ก็เต็มเชียงมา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 ดาบถังหยาดาบถังหยาดาบถังหยาสามโอ้ยเป็นหอยเทียนนะครับ เฮ้ยสมบัติเต็มเคียงเลยได้บ้องนี่ไปครับผม จากสามพันจากสามพันหนึ่งนะครับเอาไปเอามาเหลือสองพันสามจ้อยนะครับ <laughs> โอ้ย เอามันก็หมุนโดนเดี๋ยวมันเป็นอีหยังเนี่ยเอาเอออย่างนี้ก็เต็มเคียงครับผมโบนัสรอบที่สองแล้วมือนี่มา รอบที่สองแล้วเด้เนี่ยมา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  จังหวะนี้ สายสองมิลเลียมอุณหภูมิสามสิบสองความชื้นสามสิบสี่โอ้ ฝาหอย <laughs> โอ้ยเปิดมาก็เป็นแต่ฝาหอยนะครับ ขี่ไล่ไหลนะครับ มากลางสองมิลเลียมความชื้นสามสิบสองอุณหภูมิสามสิบสี่จังหวะไหนว่ายังไงเตะ จะเต็มเคียงอยู่แล้วนะครับ มาสายสามมิลเลียมอุณหภูมิสามสิบสองความชื้นสามสิบสี่เอาแล้วไงขอขอขอเต็มเคียงครับผม อ่ะสวยงามอ่ะสวยงามเป็นเตียงเนาะครับเนาะเออ <laughs> โดนสกิดล้อโดนสกิดคืนลอกเออเลยมากลางสองมิลเลียมความชื้นสามสิบสี่ จังหวะนี้ว่ายังไงเตะ มาสายสามมิลเลียมความชื้นสามสิบสี่ จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยฝาหอยนะครับ ฝาหอยเต็มเคียงเลยนะครับผม <laughs> โอเคทุนเรามาพันห้านะครับก็จบที่เท่าไหร่นะครับวันนี้เนาะ ก็จบไปที่หกพันหนึ่งครับผมพอเศร้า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 เปว่าพอพอพอเปว่าเศร้าเศร้าครับผมโอเคแต่ขนาดนี้ก็จะไปอยู่มันดูดคืนที่หยังนะครับ ไปพี่น้องเฝ้าหนีนะครับผมโอเคป้าป้าป้าแยกย้ายกันครับผม